คือกูนั่งตกปลาตรงนี้จนกูเวลเก้าสิบหกคือกูต้องตกนานขนาดไหนอะไอ้เหี้ยปล่อยอัตโนมัติไว้ทั้งคืนในสัตว์เวลเก้าสิบหกครับทุกคนจากคลิปที่แล้วเราเวลแค่สิบสี่เองนะเงินผมมี เจ็ดพัน ครับผมไม่ได้เอาปลาไปขายเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูปลากันดีกว่าว่าเราได้ปลาอะไรมาบ้างชึบ ผมตกแค่เกาะนี้นะฮะเกาะอื่นไม่ได้ไปเลยโอ้โหค้างเฮ้ยเราได้ตำนานมาว่ะกับ Legendary สองนะครับที่เหลือเป็น epic หมดเลยโอ้โหตกมาได้ สามพัน ตัวไอ้เหี้ยแล้วปลาอย่างเยอะอ่ะเรามาดูกันเราจะขายได้เท่าไหร่เนี่ยครับมาหน่วยสำรวจคนนี้ขอขายหน่อยสี่แสน
Oh my god! Wow!
โอ้โหตกมาทั้งคืนกูตกมาเพื่อสิ่งนี้เลยเบ็ดกูมาซื้อเบ็ดอันใหม่นั่นเองอ่ะอันไหนดีวะอันนี้โอ้โห เอฟซีไดนี้เหมือนกันอีกนิดเดียวก็จะได้แล้วอะเอาไงดีวะเรารอไปนี้ทีเดียวหรือเราตกแค่นี้ก่อนอืมซื้อนี้มาเลยกันเรียบร้อยครับได้มาแล้วนะโอ้เบ็ดมีความออร่าแล้วจากตรงนี้ครับที่มันปกติมีแค่สีทองอันเดียวมีลุงมาให้ด้วยอ่ะเรามาซื้อเหยื่อต่อเป็น bobble อะไรนะไม่รู้เหมือนกันอ่ะอันนี้ครับอันนี้เหมือนเราจะซื้อได้แค่เดียวนั่นแหละเฮียอ่ะมา buy มาเรียบร้อยโอ้โห item โอ้ได้หินมากี่อันแล้วเนี่ยแล้วก็น้ำยาอีกหนึ่งอ่ะวันนี้เราจะออกจากเกาะนี้นะครับเราจะไปเกาะอื่นดีกว่าเราเจ็ตสกีแล้วกัน Shark Hunt เขาตกหาฉลามกันเหรอใช่เขาล่าฉลามกันว่ะงั้นผมมาล่าด้วยแล้วกันเพื่อจะได้บ้างโอ้เขา เอ เอฟ เค กันนี่ว่ะโอ้โหตกได้ยังไวอะตะกี้นี่คือจิ้มแป๊บเดียวคือได้เลยนี่โอ้โหชิวอะไรแล้วขนาดนี้นี่ครับโอ้โหแล้วดวงค่อนข้างดีนะแต่อยากได้ฉลามอะตอนนี้ยังไม่มีใครได้ฉลามครับมาดูซิว่าใครจะได้ฉลามระหว่างผมกับคนที่อยู่ข้างๆผมหรือพวกเจ้าหมอนั่นใครจะได้ก่อนกัน ปล่อยอัตโนมัติไว้แล้วเดี๋ยวผมไปทำอย่างอื่นนะครับถ้าผมได้ปลาฉลามหรือใครในนี้ได้แล้วบอกกูด้วยนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาแล้วแล้วกูตกน้ำได้ไงอ่ะมีคนได้ฉลามไปแล้วเหรอไอ้เหี้ยใครได้ฉลามอ่ะอ้าวแล้วกูตกน้ำเลยหรือหรือมันหายไปแล้ววะไม่ไม่ตกมึงแล้วฉลามกูไปแล้วไอ้เหี้ยมันมีคุยได้เราคุยกับชาวประมงลาวาด้วยว่ะผมผมลืมคุยเลยชาวประมงลาวามันอยู่ตรงนี้นะครับได้ยินว่าเขาอยู่บนภูเขาไฟ อ้าวไม่ใช่ตรงนี้เหรอไปครับ let's go เราจะมุ่งหน้าไปที่ภูเขาไฟกันนะฮะกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ขึ้นเรือกูมาหาพ่อเรามาถึงเกาะแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในภูเขาไฟดีกว่าเพราะตรงนี้เราเคยมาตกแล้วไงไม่ค่อยมีอะไรเราเข้าไปในภูเขาไฟน่าจะดีกว่าตรงนี้ละกันได้แล้ว unlock และเยี่ยมชมภูเขาไฟเฮ้ยเพื่อนตกตรงนี้งั้นเราตกด้วยดีกว่าอ้าวไม่ใช่เพื่อนมึงใครเนี่ยผู้ได้รับแกนลาวาฮะอ้าวอยู่ๆได้ลาวาลอสตกปลาตรงไหนอะ ฮะอะไรวะอ่ะตกตรงนี้ละกันมาดูซิว่าจะได้ปลาอะไรอ๋อเขาตกตรงนี้กันกูก็ไปตกตรงนั้นโอ้ปลาปกติเลยอ่าเราตั้งอัตโนมัติไว้ละกันมาดูกันที่มหาสมุทรเราตกได้ปลาอะไรบ้างนะครับนี่ใช่ไหมฉลามใช่ไหมน่าจะใช่แหละอันนี้บู๊บนะครับเราตกได้พวกนี้นะฮะส่วนภูเขาไฟเนี่ยเราเพิ่งตกไปตะกี้นี้ก็ชาวประมงนี่ยังไม่ครบอีกเหรออันนี้มันตัวเหี้ยอะไรวะทำไมกูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวผมตั้ง เอ เอฟ เค ไว้ตรงนี้สักแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวถ้าได้ปลาดีๆเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งแล้วกันนะครับทุกคน โอเคนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เรา เอ เอฟ เค ไปสักระยะหนึ่งนะครับเราเวลเก้าสิบเก้าแล้วนะฮะอีกเวลเดียวกูก็จะหนึ่งร้อยแล้วอ่ะเรามาดูกันเราตกได้ปลาอะไรบ้างอืมปลาอะไรบ้างวะเรามาดูกันในภูเขาไฟส่วน legendary ยังไม่ออกอันนี้ปลาอะไรวะยังตกไปได้เลยระดับหาง่ายสุดด้วยนะประเด็นเราลองเอาปลาไปขายดีกว่าอ่ะตกอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาไปขายเลยโอ้ได้เขียวอ่ะเอาไปขายกันขายไงอ่ะฆ่าตัวตายดีเออเรียบร้อยกูตายเลยคือตอนนี้ก็แอบสงสัยนะว่าหินเนี่ยหินไหนวะหินเวทมนต์เนี่ยมันเอาไปทำอะไรอ่ะรู้แหละว่ามันเอาไว้สุ่ม buff นี่ครับแล้วมันสุ่มตรงไหนอะไอ้เหี้ยอ่ะขายก่อนแล้วมาสี่หมื่นนี่ครับสุ่มสุ่ม buff ตรงไหนเรดาร์ตกปลาซื้อมาก่อนดำน้ำมาด้วยอ่ะเผื่อได้ใช้ครับทุกคนมีอะไรไหมไม่มีแล้วเรามาสำรวจแล้วกันเออเราก็ไม่ได้สำรวจเลยตรงนี้ coming soon นะครับอืมนี่หอคอยแล้ววะเนี่ยเปิดไปได้ไหมบุกเข้าไปอะไรอย่างงี้ ไม่ได้เขาบอกว่าเบ็ดที่ดีที่สุดไม่ใช่เบ็ดราคาหนึ่งล้านนะฮะเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่เบ็ดที่ดีที่สุดนะครับมันยังมีเบ็ดที่มันไม่ได้ซื้อจากเกาะนี้อีกนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันอยู่ตรงไหนทำไมเขานิยมมาตกกันตรงนี้วะเนี่ยหรือว่าตรงนี้วะใช่ไหมดูเรืออันนี้ summon เรือไม่ใช่ผิดอันนี้เหตุการณ์ตกปลาคืออะไรวะอ่ะลองไปดูแล้วกันกูว่าเจตสกีนี่คุ้มสุดละอย่างเร็วอะเจตสกีอะพอไปดูตรงนั้นดีกว่าไอ้นี่มันนับถอยหลังสี่ สาม สอง หนึ่งเฮียอย่างนั้นนะตรงนี้คืออะไรเหตุการณ์ตกปลาอะไรคือเหตุการณ์ตกปลาวะกูต้องตกใช่ไหมตรงนี้อ่ะลองตกดูแล้วกันสักหนึ่งเบ็ดแล้วไปเลยไม่มีแย่เลยก็ได้ป่าปกติไหมอ่ะเรามาสำรวจเกาะดีดีกว่าชื่อเกาะอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกอันนี้อะไรวะเครื่องอะไรอ่ะฮะ อ๋อ เข้าใจละ คือมาซื้อตรงนี้ได้เหรอ ถ้าเสียตังค์แล้วเราก็จะได้แบบ buff นะครับ buff จากตรงนี้นะฮะ buff ผม map เออพึ่งพึ่งนึกออก ยังสงสัยอยู่ดีไอ้ไอ้นี่มันต้องทำอะไรกับมัน เออ ช่างมันก่อนละกัน New Fish ตรงนี้ อ่ะ ลองตรงไปดูละกัน เพื่อจะมีอะไรน่าตกเฮ้ยอะไรเนี่ยเกาะอะไรวะเนี่ย ว้าว ไม่ใช่เกาะมันคืออะไรวะ เขาเขียนกำกับไว้เลยว่า New Fish ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เหรอ ถึงแล้วเหรอวะ เจ็ตสกีใครวะเนี่ย นี่อะไรอะ อุปกรณ์ดำน้ำเราซื้อมาแล้ว ให้กูลงไปข้างใต้เหรอใส่อุปกรณ์ดำน้ำอ่ะ ลงไปเลยโอ้คนพบเรียงใหม่ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาลงให้ดูแล้วกัน คลิปนี้เขาจะเพียงตรงนี้ครับ คลิปนี้ไปเลยครับ